วันนี้ก็มาซ่อมเครื่องดูดฝุ่นเหมือนเดิมนะครับผม รุ่นนี้นะครับผมรุ่น VR ห้าศูนย์ T นะครับผม สวิตช์สวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านข้างนี้ครับผม ตอนนี้เครื่องกำลังบูตเครื่องนะครับผม
จำเป็นต้องรีเซ็ต Sensor LiDAR โปรดปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่อีกครั้ง หากไม่สามารถแก้ไขได้ โปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า
หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Error for Error for ว่า Sensor Radar นะครับผม จำเป็นต้อง Reset Sensor Radar นะครับผม Error นะครับผม Sensor Radar ก็คือตรงนี้นะครับผม
จำเป็นต้องรีเซ็ต Sensor LiDAR โปรดปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่อีกครั้ง หากไม่สามารถแก้ไขได้ โปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า
For Sensor Radar ตัวนี้ตัวนี้นะครับผม Sensor ตัวนี้ทำหน้าที่คือ ตรวจจับแผนที่จากวัสดุในห้องนะครับผม คือก็ error แจ้งเตือนประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดก็อยากให้เครื่องดูดฝุ่นพุ่น
จำเป็นต้องรีเซ็ต Sensor LiDAR โปรด
ผู้เสีย เอ ไอ นะครับผม แนะนำให้ไปตั้งค่าที่ แอป Smart Samsung นะครับผม สามารถปรับตั้งค่าเสียได้นะครับผม เวลาซื้อเครื่องมาใหม่ก็ จะไม่มีให้เสียพูดแบบนี้นะครับผม มาต้องล็อกอิน ควบคุมทำผ่านแอป Smart นะครับผมถึงจะตั้งค่าให้เสียพูด เอ ไอ ได้นะครับผม มันง่ายต่อการ ใช้งานนะครับผมควบคุมผ่าน Smart ผ่านมือถือได้นะครับผม ถ้าเครื่อง error ก็จะแจ้งเตือนให้แบบนี้ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็เราจะมาเปลี่ยนอะไรกันนะครับผม ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผม เราต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเดียวนะครับผม ไปประมาณนะครับผม ก่อนที่จะซ่อมก็ ปิดสวิตช์ตัวเครื่องก่อนนะครับผม ต่อไปก็ให้ถอดฝาหน้าออกนะครับ อันนี้ฝา cover นะครับผม น็อตจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็มันจะมีข้างในอีกสองตัวนะครับผม ข้างนั้นนะครับผม เราต้องแกะตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ก็จะมีอยู่ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม โดยถอด cover ออกมานะครับ เดี๋ยวถอดตัวเก็บฝุ่นออกก่อนนะครับ กับฟิลเตอร์นะครับถอดออกให้หมดเลยครับผม เอาจุ่มยานี้ออกก่อนนะครับ ก็ถอดน็อตออกให้หมดแล้วครับผม ต่อไปก็หงายเครื่องนะครับแล้วก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับผม ต่อไปก็ให้ถอด เซนเซอร์กับโชว์ด้านหน้าออกนะครับ วิธีการถอดก็ใช้มือ สอดเข้าไปข้างในนะครับผม สอดเข้าไปแล้วดึงออกมานะครับให้หลุดออกมาจากตรงนี้ครับผม สอดข้างเหมือนกันนะครับผม มันจะมีล็อตตรงนี้ครับผม มันจะมันจะ กอกับตัวนี้ครับผมล็อตมันจะมีแล้วก็ เอามือซ้อนก็ดึงออกมานะครับ ต่อไปก็ให้ถอด cover ตัวนี้ออกนะครับจะมีน็อตข้างในสองตัวนะครับผมให้ถอด cover ตัวนี้ออกนะครับผม วิธีการถอดก็ ใช้ไขควง แบบแบบนี้เล็กๆนะครับผม มันจะมีรอยตัวนี้อยู่ สอดเข้าไปนะครับผม เสียบเข้าไปนะครับผมช่วยช่วยนิ้วกบด้วยครับผม ช่วยประคองเลยกลัวมันจะแตกนะครับ สอดเข้าไปแล้วค่อยๆค่อยๆออกมาแงะออกมานะครับผม กบขึ้นมานิดนึงนะครับ ค่อยๆล็อตล็อตล็อตนิดนึงนะครับผม ก็มันจะออกมานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะมีนอกข้างในสองตัวก็ถอดออกมานะครับ แล้วเปลี่ยนดอกสว่านใหม่นะครับผม ต่อไปก็ ให้แกะ cover cover display นะครับผมปลุกคู่คูนะครับผมเอาใครคูก็ได้ครับผม ไงเอามานะครับผม ก็ให้ระบาดแตกนะครับผม เนี่ยอันนี้คือ cover ปิด เบบอกคู่คูนะครับผม หรือว่า display นะครับ ต่อไปก็ให้ถอด สายแผ่นนะครับผม ต่อไปให้ถอดสายแผ่นตัวนี้ครับผม ใช้นิ้ว ดันขึ้นครับผม ดันขึ้นครับผมแล้วก็ เอาสายแผ่นออกนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องถอด cover ข้างบนออกนะครับผม มีมีล็อตตัวนี้ครับผมดึงออก แง่ออกมานะครับผมให้ลุกออกจากตัว body นะครับ ถ้าถ้าเครื่องไหน ที่ยังไม่เคยแกะก็เวลาแกะก็มันจะยากหน่อยครับผม อ่ะต่อไปแล้วก็จะมาถอดช่วงข้างบนนะครับผม ใช้มือขวาจับ จากด้านล่างนะครับผมแล้วก็มือซ้ายก็ช่วยช่วยดันขึ้นนะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะผมเพราะว่าเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับผม โอเคนะครับอันนี้คือ cover ด้านบนนะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะผมเพราะว่าเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับยังไม่เคยแกะซ่อมนะครับ ต่อไปก็เลยมาถอดตัวนี้ครับผม Sensor LIDAR ก็คือตัวนี้ครับผมที่ for error ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ให้ถอดน็อตตัวนี้ตัวนึงนะครับ ถอดนี้ขึ้นมานะผม รอยซ้ายนี้ออกนะครับ Sensor LIDAR ก็ก็จะเป็นเส้นนี้ครับผม จะเก๊อันนี้ออกนะครับผม แล้วก็ถอดสายออกมานะครับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับผม อ่าเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ VR ห้าสิบ ที นะครับผม VR ห้าสิบ ที นี่คือเครื่องตัวใหญ่กว่า VR สามสิบ ที คือเครื่องตัวเล็กกว่านะครับผม Sensor LIDAR ก็คล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าแค่ตัวนี้คือมันใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะครับ พอเสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับผมยกขึ้นเฉยๆนะผมไม่มีน็อตเยอะนะครับผมตัวใหญ่นะผม แต่ถ้าเป็นรุ่นเล่นคือมันมีน็อตเยอะอยู่นะครับแต่ รุ่นใหญ่คือไม่มีน็อตเยอะนะครับผมถอดสายแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ อันนี้คือ Sensor LIDAR นะครับผมทำหน้าที่คือ ตรวจจับสิ่งกีดขวางในห้องนะครับผมแล้วก็สามารถสามารถวาดแผนที่ในห้องได้ด้วยนะครับผม โอเคต่อไปก็เราจะมาเป็นอะไรตัวใหม่กันเลยนะครับ อันนี้คืออะไรตัวใหม่นะครับผม อันนี้คืออะไรตัวใหม่นะครับผม เหมือนกันนะครับผมตัวใหม่ตัวเก่านะครับ เหมือนกันนะครับผม ต่อไปก็เรามาเปลี่ยนอะไรกันเลยนะครับ เอานี่เอาก่อนนะครับผม เอาเทปพลาสติกออกนะครับ ต่อไปก็ ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับผม โอ้มันจะมีขาลอดอยู่ครับผมสายตรงครับผมมันจะเข้าเลยครับ แล้วก็เก็บสาย ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสายให้เข้าที่เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เสียบซ็อกเก็ตที่ robot ได้เลยครับ แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคแล้วก็ประกอบ เข้าที่เดิมนะครับ ต่อไปก็ใส่ฝาครอบ ล็อกสายนะครับผม โอเคต่อไปก็ยึดน็อตตัวหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้คือใส่เซ็นเซอร์เรียบร้อยนะครับผม ไปก็มาประกอบ ชุบอ่า cover ด้านบนนะครับผม ต่อใส่ก็ใส่ไปตัวๆแล้วครับ ก็เอาสายแพรตรงนี้นะผมสายแพรตรงนี้ก็ ซุกเข้าไปในรูนี่ครับผม ในช่องนี้แหละครับ โอเคแล้วก็เอาสายแพรเข้าแล้วก็กดลงไปเลยครับผมมันก็จะเข้าร่องครับ เอาให้ดูคอให้ดูตรงนี้นะครับผมเวลาต่อสายนะครับผมบางทีอาจจะไม่เข้านะครับผม ใช้ไขควงกบหลุมนิดนึงนะครับผมบางทีเรา อาจจะใส่ไม่เข้านะครับผม ต่อไปก็ให้ใส่สายแผ่นนะครับผม ใส่เข้าไปก่อนนะครับผม ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกฝานะครับผมกดลงไปนะครับผม โอเค ต่อไปก็ประกอบแค่นี้ก่อนนะผมเรามาเทสเครื่องก่อนว่าเครื่องโอเคทำงานได้ไหมนะครับ ตอนเทสเครื่องต้องใส่กรอบเกจฟูด้วยนะครับ ต่อไปก็ เราเทสเครื่องดูนะครับว่าทำงานได้ไหม เอาเครื่องลงข้างล่างนะครับ อ่ะเปิด service นะครับผม
โปรดปิดฝาด้านบนด้วยค่ะ
โอเคมาฟ้องให้ปิดให้ปิดฝาด้านบนนะครับผม ต่อไปก็ไฟใส่ฝาบนให้ครับผม
สำหรับการดูแลค่ะ
โอเคตอนนี้โกให้เครื่องทำงานนะครับ
เริ่มต้นทำความสะอาดที่รวมถึงที่ห้าม
ตอนนี้เปิดเครื่องเครื่องไม่ error เครื่องไม่ error แล้วนะครับผม เครื่องสามารถทำงานได้นะครับผม ตอนแรกตอนที่เปิดเครื่องคือเปิดปุ๊บไปกับที่สีแดงนะครับผมตอนนี้เปิดแรกๆนะครับผมแต่ตอนนี้คือ เปิดปุ๊บเครื่องไม่ได้ fault error อะไรเลยนะครับผมก็ทำงานได้นะครับผมต่อไปก็ มาประกอบ เครื่องให้ครบ ชี้ศูนย์นะครับผม โอเคปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ต่อไปก็ปิดฝาดับเบิลก่อนนะครับผม ปิดฝาดิฟจอดิสเพย์นะครับผมปูควบคุมนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่ครับผมมันจะมี มันจะมีรูอยู่ครับผมสายโตนะครับผม แล้วก็กดลงไปนะครับ ต่อไปก็ยืดน็อตตัวข้างในสองตัวนะครับ แล้วก็อีก ดับเบิลอีกห้าตัวนะครับ ต่อไปก็มาปิด cover ขอเซนเซอร์เลยได้นะครับผม มันจะมีเขี้ยวอยู่ครับผมสายตัวกับ มันจะมีลอดอยู่ครับผม ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็ดันดาโกเข้าไปนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ยืดน็อต ด้านล่างอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ เอายามาปิดรูนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปก็ เราใส่ cover กาชนครับผมเซนเซอร์กาชนครับผมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงนี้ครับผม ท้ายดีก็ ต่อใส่ก็เอา ตัวนี้ออกมาก่อนนะผมจะได้ใส่ง่ายนะครับผม สองข้างนะครับผม ใช้ไขควง ใช้ไขควงกบ กบอันนี้ออกมานะครับผม ใส่เข้าไป โอเคนะผมแล้วก็ข้างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่ใส่ตรงนี้จะได้ใส่ง่ายนะผม เอาเขี้ยวลอดสองข้างนะครับผม ให้มาเข้ากับ รูนี้นะครับผม คือสองข้างเลยครับ พอเข้าแล้วก็ใช้ไขควงกบเข้าไปนะผมเขี้ยวเลยนะผม กบเข้าไปให้เข้าไปในรูด้านในนะครับผม แล้วก็ด้านนี้นะครับ โอเค แล้วก็ดูว่า เวลากดแล้วมันเด้งไหมนะครับผม ถ้าเรากดไปแล้วก็มันเด้งออกมาแสดงว่าเด้งนะครับผม ต่อไปก็มาปิดฝานะครับ ปิดฝาก็มันจะมีเขี้ยวอยู่ครับผม ก็ให้ใส่ตามรูนะครับ กดเข้าไปนะครับผม ง่ายๆ โอเคนะครับ ต่อไปก็ใส่ฟิลเตอร์นะครับผม ก็ให้มาดูกรอบเก็บฝุ่นนะครับผมถ้ามี ฝุ่นขยะก็เอามาดูเอามาทำความสะอาดนะครับผม โอเคนะครับอันนี้คือมีแต่มีแต่เศษขยะฝุ่น ของหมาของแมวนะครับผมเดี๋ยวเอามาดูฝุ่นนะครับ เอามาทำความสะอาดนะครับผม อันนี้ก็เอามา สามารถล้างน้ำได้นะครับผมล้างน้ำก็ ทำความสะอาดสะอาดแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับผมแล้วก็มาใส่นะครับผม ถ้าถ้าอยากเปียกอยู่ไม่แห้งก็ไม่ต้องใส่นะครับผม ต้องเช็ดให้แห้งตากแดดให้แห้งนะครับผมแล้วก็เอา มาใส่เข้าที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะครับ ถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นก็สามารถดูดฝุ่นดูดูได้เลยครับผม ตอนนี้ก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ครับผมอันนี้คือทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็ปิดฝานะครับผม แล้วก็ให้มันทำความสะอาดด้านล่างนะครับผม อันนี้ก็พอดูดฝุ่นเสร็จแล้วครับผม ต่อไปก็ประกอบเข้านะครับ เวลาถอดออกก็มันจะมีให้ตัวนี้รออยู่แล้วครับผมกบแล้วก็ดึงออกมานะครับ โอเคต่อไปก็เราจะมาเทสเครื่องอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับผมก่อนที่จะส่งคืนลูกค้าก็ต้องเทสให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอนำเสนอจบเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วพบกัน คลิปใหม่ครั้งหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ